สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาซื้อของเพื่อจะกลับอินเดียในรอบสองปีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้มาช้อปปิ้งค่ะ เริ่มจากสิ่งที่ซื้อเป็นประจำเลยค่ะ สบู่ จะบอกว่าคนอินเดียชอบสบู่ไทยมาก กลิ่นหอม กลิ่นสมุนไพร แล้วก็มียาหม่อง มีกาแฟนะคะ อันนี้ซื้อกลับไปฝากญาติญาติซื้อไปกับฝากแม่ อันนี้มาช็อปที่ไฮเปอร์มาร์ทยะลาค่ะ ซื้อของเต็ม อันนี้ยังไม่เต็มรถนะคะ ค่อยๆทยอยซื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของใช้แล้วก็มีขนมของกินบ้างนิดหน่อย แต่ที่ชอบก็คือต้องหิ้วไปทุกครั้งก็คือจะเป็นสบู่ อันนี้เริ่มเต็มรถแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของกินน้ำปงน้ำปลาทุกอย่าง <laughs> ที่ขาดไม่ได้นะคะ มาม่าค่ะ มาม่า แล้วก็อันนี้มาต่อกันที่บิ๊กซีนะคะ อีกวันหนึ่ง อันนี้จะมาซื้อเป็นในส่วนของช็อกโกแลต อันนี้ไปฝากลูก จะเป็นช็อกโกแลตเอยเป็นขนมขบเคี้ยว ที่ต้องเอาไป อันนี้ก็เลือกซื้อค่ะ ทุกอย่างนี้บอกว่าต้องหิ้วไป อันนี้มาซื้ออยู่ที่บิ๊กซีหาดใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ กระเป๋าสองใบจะเต็มไปด้วยของกินทั้งนั้นเลยค่ะ ที่จะต้องหิ้วไป ไม่มีอะไรปนเลย อันนี้เริ่มมาแพ็คของค่ะ แล้วก็มาแพ็คของกันนั่นของทั้งหมดที่จะต้องหิ้วไปนะคะ น้ำหนักแค่ สี่สิบ กิโล เราต้องทำยังไงให้ได้ สองกระเป๋าใหญ่ๆ ในกระเป๋านั้นก็จะมีแค่ของกินค่ะ ชูรส น้ำปลาร้า แม็กกี้ น้ำปลา ที่ต้องเอาไป อันนั้นยาหม่องนะคะ ยาหม่องขาดไม่ได้เลย ก็คือต้องพาไปด้วย เพราะว่า
Hello, there have camera also.
คน แถวบ้านชอบ ญาติญาติพี่น้องชอบกัน กะปิน้ำปลาอะไรเอาไปหมดค่ะ อันนี้ก็เริ่มแพ็คของนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้า